กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อสุนทรครับท่านผู้ชมเนาะ อยู่บ้านเดียวกันครับกับแม่ปุกของเฮาเนาะครับฝันแม่นครับ
ครับบ้านเดียวกันครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสุนทรสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
ครับผม คุณพ่อสุนทรเพิ่นมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี
<chuckles>
งวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เป็นผู้บ่แพงตัวเลขถือเลขมาหลายงวดเพิ่นว่า ครับผม
ก็ส่วนมากน่ะเจ้าของบ่ค่อยได้ซื้อดอก แต่ว่าบอกเขา
บ่ค่อยได้ซื้อ
บอกเขานี่มันแม่นอยู่นะ
มีแต่บอกเอาบ่ครับ
ครับ มีแต่บอกเอา
คลิปแรกเด้อครับนี่ เอฟ ซี คลิปแรกแหกหมานได้นี่คุณพ่อคุณพ่อสุนทรเนาะเฮา
แม่นครับ
ครับเอาฝันแนวไหนครับคุณพ่อ
ฝันว่า เมียไปมีชู้
เมียไปมีสู้ครับผม
ครับเมียมีชู้เขาก็มาบอกว่า เฮ้ย ว่าซั้น ข้อยมีชู้เดะว่าซั้น
ครับผม
จนมีลูกแล้วว่าซั้น
ครับผม
เขาสิมาขอเดะว่าซั้น
โอ้ครับผม
บ่บ่แต่ว่าเขาสิมาขอว่าซั้น ยามมื้อ ตื่นยามมื้อเช้ามาเขาก็มาขอโลดเขาเอาดอกไม้ธูปเทียนขันห้ามา
ครับ
มา มาขอขมาเอาเลยนะ
ครับโอ้
บัดทานี้ผมก็เลยว่า เออ คันอยากได้ก็เอา จั่งซี้นะ
ครับผมอยากได้ก็เอาไปบ่ <chuckles> โอ้สุดยอดครับ
อยากได้ อยากได้ก็เอาไป ขาดขาดสิแม่นคู่ก็ ห้ามไว้ก็บ่อยู่ดอกผมว่านะ
ครับผม
แต่ว่าฝันแล้วนี่คือมาเว้าสู่หมู่ฟังน่ะเขาว่า โอ๊ย เจ้าสิมีโชคเด้อว่าซั้น
ครับ
เจ้าสิมีโชค โชคใหญ่เด้อว่าซั้น
โอ้ฝันเดี๋ยวนี้สิมีโชคเนาะครับ
ถาม ครับ
ครับ
มันก็มีแต่ส่ำนี้ล่ะผมก็ฝัน
ฝันส่ำนี้
ครับ คือมันมันเป็นฝันแปลกๆกันนะ
ครับ ครับผมแม่นๆๆครับ
ฝันแปลก
ครับ
ฝันเกี่ยวกับเมีย
ๆครับ ฝันเกี่ยวกับเมีย แต่ว่าเลขที่ผมมักนั่นผมมักก็หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสามนี่เอามาแต่ทางไหนล่ะครับคุณพ่อ
ครับ ก็เลขไปนอนอยู่เทิงภูนี่ไปเห็นเลขอยู่ในถ้ำนะ
โอ้ไปนอนอยู่เทิงภูเทิงเขาพู้นบ่ครับนี่แต่บ่ได้เกี่ยวกับฝันกับความกับเมีย
ครับ บ่ บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้ฝันเกี่ยวหนึ่งสาม
ตัว ตัวไปนอนนี่คือเรานอน เวลาเรานอนนี่เราก็สิแนมเบิ่งผนังถ้ำ
ครับ
มันก็สิเป็นตัว ตัวเลขคล้ายๆหยดน้ำ
ครับ
มันสิเป็นหนึ่งสามสามนะ เลขสามตัว
อันนี้เห็นหรือฝันครับนี่
ตัวนี้เห็นครับ
เห็นเลย
ครับ
อืม
บัดทานี้ก็ มานอนอยู่บ้านก็จั่งว่ามาฝัน
มาฝันเรื่องเกี่ยวกับเมียนี่
ครับ
โอ้ครับ
มันก็เข้ากันอยู่เพราะว่าเด็กน้อย เมีย เมียมีลูกนี่มันมีหนึ่งอยู่แล้วนะ
มีหนึ่งครับ
ค่ะ
บัดทานี้เมีย เมียนี่ก็บ่รู้แหล้วแต่ว่าหั้นเจ้าของมักเลขสามสามจั่งซี้นะ
หนึ่งสามสามเห็นอยู่ในถ้ำเนาะ
ครับ
ไปจักคนล่ะครับไปในถ้ำนี่
ไปผู้เดียวครับ
ไปคนเดียว
ผู้เดียว
อายุเมียอายุจักปีคะ
เมียก็อยู่ประมาณสี่สิบห้า
สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้า
ครับ สี่สิบ
ครับผมสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกบ่ครับหรือสี่สิบห้าเลย
สี่สิบห้าย่างสี่หก
สี่สิบห้าย่างสี่สิบหกครับ เอฟ ซี สี่ห้าสี่หกไว้นำเนาะครับเนาะ
ครับ ซื้อไว้นำ
ครับผม
คันผู้มักซื้อมักหยังก็เอาไว้นำ
ครับ
ห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป
แต่ อืมแต่อันเพิ่นมีลูกแล้วออกลูกเลยบ่ครับนี่เด็กน้อย
บ่ทันมียังคาท้องอยู่ครับ
โอ้ยังคาท้องอ้าวนี่ฝันเห็น คนม่านคนมีท้องนี่มีลูก
มีลูก
ก็มีโชคเนาะครับคุณพ่อ
แต่ทางผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ฮ้วย ฝันแนวนี้มันสิมีโชคเด้อเลาว่า
แม่นครับแม่นคุณพ่อสุนทร
ให้ไปผูกข้อต่อแขนเอา นำลูกนำเมียแหน่ว่าซั้น
ครับ
ก็ยังบ่ทันได้พ้อกันอยู่แม่บ้านยังไปหาเงินบ่ทันมาอยู่จั่งซี้นะ
โอ้ ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นไปไสล่ะครับ
ไป ไปเฮ็ดงานครับผม
โอ้ครับเอ้าขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ล่ะครับแนวทางดีๆเด็ดๆกับคุณพ่อสุนทรของเฮางวดนี้ขอให้สามตัวแตกครับ
ครับผม ครับ
งามเลขสวยงามอยู่ครับนี่อาจสิมาเป๋าก็ได้เนาะ
ว่า อาจสิมาเป๋าก็ได้
ครับผมให้ตัดเลนหนึ่งสามนี่บ่ได้ออกมาดนเด้นี่
ครับ
เนาะครับคุณพ่อ
แต่ว่า
จังไดอีกครับบาดนี้ครับผม
ครับ มันก็มีที่แค่นั้นแหล้ว ผมบ่ค่อยฝันปานใดดอก
เห็นสองตัวบ่ครับในถ้ำลึกนี่
สามตัวครับ
เห็นแต่สองตัวเห็นบ่ครับ
มันก็เป็น หนึ่งสามสามเลยนะ
หนึ่งสามสามเลย
ครับ
อ้าวสามหนึ่งหนึ่งสามหรือว่าหนึ่งสามสามเนาะครับเนาะ
ครับกลับไปกลับมาก็ได้
ครับเอาครับเอาครับ เอฟ ซี
ครับ ๆ ให้มันหมาน ให้มันหมาน <chuckles> เฮง
มันมานเฮงเฮงรวยรวย
ๆ รวย ๆ ครับผม <chuckles>
ครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อสุนทร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
คุณพ่อสุนทัรขอบคุณค่ะ
บ ครับผมเดี๋ยวทีมงานกำลังจดตัวเลขเนาะครับเนาะนี่ครับผม
ครับผมครับผม
เพิ่นบ่แพงตัวเลขได้ครับคุณพ่อสุนทรท่องเฮานี่ครับผม
บ่ได้แพงครับ
บ่แพงเนาะบอกชาวบ้านก็ถือมาหลายงวดบ่ครับคุณพ่อ
ก็ว่าเป็นเกือบทุกงวดอยู่เดะล่ะ
เกือบทุกงวดเลยบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ครับผมเอาลองเบิ่งนี่ครับตัวเลขของคุณพ่อสุนทรครับเลขสามตัวเห็นอยู่ในถ้ำครับจะจะจังๆเนาะครับเนาะไปอีหยังล่ะครับนี่พ่อไปหยัง
ไปเก็บเห็ดครับผม
โอ้ไปเก็บเห็ดไปนอนในถ้ำเลยบ่ครับนี่
ครับ ครับ
โอ้ครับผมหนึ่งสามสาม หนึ่งสามสามแล้วก็อายุเมียนี่สี่สิบห้าปีย่างสี่สิบหกครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเบิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ